คิดพ้อเจ้าของสมัยแต่กี้นะ
เล่นดนตรีใหม่ๆสิวะซึ่งกับหูความหมายของผาแดงเนี่ยมันคืออย่าง เห็นแล้วก็เจ้าหูมา ทำไงไม่มีตังค์สดอ่ะ สแกนได้เออแถมปะ
เอ้ย <laughs>
ซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่ได้อะ ไม่ได้
พี่น้องมีต่อวัดที่พี่น้องมีต่อพระศาสนา
มาเปิด คลิป ที่พระธาตุพนมค่ะ
โดยเฉพาะ
ตอนนี้เราก็ได้ทำบุญแล้วเรียบร้อย
คิดพ้อเจ้าของสมัยแต่กี้นะ
เล่นดนตรีใหม่ๆสิวะ จะบอกว่าเราเป็นคนที่เที่ยงธรรมไม่ใช่เที่ยงธรรมสิบ่ายธรรม
เที่ยงทำอะไรเที่ยงเราเพิ่งถึง
เที่ยงวิ่งถึงถึงบ่ายไม่ใช่หรอ แต่เราจะมาสักการะนะคะ
จะไปไหว้องค์ไหนก่อน
เป็น ปู่ย่านะ พญาศรีสัตนคราชนะคะ สักการะบูชาพระธาตุพนมเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมมาสักการะตรงนี้ด้วยเอาจริงวิวสวยมาก
เดี๋ยวก็ได้
นั่นไงทูบ
เราจุด จุดกี่ดอก
เขาจุดกันกี่ดอก
จุดธูปนี้ไหม
เลขทูบเหรอ
สิบบาทจะต้องเท้าได้ป่ะนี่
ล่าสุดจุดเลขทูบ มาถึงช่วงแห้งถึงช่วงเขาจิตจัดงานพระธาตุพนมบรรยากาศนะคะ ตามหาเลย
ไม้นวดเท้า
เอาไปทำอะไรนี่
ให้มีนวดไง
โอ้ยไปหาหมอนวดเถอะ บรรยากาศของงานธาตุพนมเขาจัดวันไหนฮะคือแบบ feel แบบซ่อนกันมากแล้วคือมาถึงมือแห้ง
เราโทรไฟฟ้า แค่นี้
ของเยอะคนเยอะค่ะไกลสุดลูกหูลูกตานู่น อวยปะ หิวเขาเว้ย หามายังเหมือนแรงเป็ดตะยางอยู่ของมันหลาย แต่ว่าตอนนี้ขอกินน้ำก่อนได้ปะเราน่าจะอยู่ใส่บัดนี้
หลังวัด
เราจะอยู่หลังวัดแต่ตอนนี้โตอยู่หน้าวัดค่ะ ไกลมาก
ไปทางไหนอ่ะ
เราอวยซ้ายไหม
เลี้ยวเข้าในนี้ก็ได้ ผู้เฒ่าอ่ะ ที่น้ำโค้ก
ต้องไปเอาก็ได้
เอาโค้กขวดหนึ่ง
เอาโค้กขวดหนึ่งค่ะ แม่วันจัดงานนั่นพระธาตุปะคะ
แม่นจ้ะ
เมื่อใดคะแม่
วันที่ห้าจ้ะ
วันที่ห้า
เริ่มวันที่ห้ากุมภานับไปเก้าวันเก้าคืน
หลังจากที่เราสักการะพระธาตุพนมเสร็จแล้วเราก็จะมา รับประทานอาหารเช้าและกลางวันรวมใส่กันร้านวิภาหรือร้านแม่แห่ ปลาผัดไทยใช่ไหม
เอากะเพรา
กะเพราอะไรอ่ะ
หรือเอาหมูแล้วก็สั่งต้มยำ
สรุปกะเพราหมูสับ
หมูชิ้น
หิวเหรออันนี้อะไรอีก
นี่จะกินอะไรต้มยำแบบจากอันหนึ่ง เราจะไปไหนต่อทีนี้
มันหิวอ่ะ
หิว เขาเรียกไงนี่
ตอนนี้เราจะเที่ยวไล่ลงไปไล่ขึ้นหรือไล่ลงอะ ไล่ลงนะคะจากนครพนมไปมุกดาหารแต่เราจะไปจบที่ตอนเย็นกินข้าวที่มุกดาหารแต่จะเลาะลงไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนเที่ยวเราจะเที่ยวตาม จี พี เอส หรือว่า Google Map นั่นเอง ถึงแล้วค่ะจังหวัดมุกดาหารนะคะ สถานีต่อไปก็คือเราจะไปเที่ยววัดภูมโนรมค่ะ จริงๆวัดภูมโนรมนี่เป็นแลนด์มาร์คที่ที่สองเลยใช่ไหมที่เห็นแบบมุกได้แบบกว้าง
นอกจากหอแก้วนะ
ใช่ลองจากหอแก้วเป็นแบบไกลสุดลูกหูลูกตา ว่าพอสูงก็สูงอยู่ด้วยนี่ ว่าพอเมื่อยก็เมื่อยอยู่ด้วย
สูง
ถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ชิว
ชิวๆแต่ว่าซองหามหาละ
เอาไหนแม่
บูชาดอกไม้ที่ไหนอะ แป๊บนึงได้ไหม เราค่อนข้างที่จะมาถึงที่วัดภูมโนรมค่อนข้างที่จะเย็นแหละตอนนี้สี่โมงห้านาทีแล้ว คนมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าปกติเราวัดนี่นะคนมาหลายแห่งค่ะคนมาเยอะมาก คือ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 
อ่ะ
คือคือคือ
คือคนละสามดอก
เราก็จะได้เป็นขันหมากเบงแล้วก็เป็นธูปคนละสามดอกนะคะเดี๋ยวเราไปสักการะบูชา นะคะข้างบนกัน
นี่ใครตั้ง
เอ่อมาจากอำนาจเจริญตำบลบุ่งและก็นางสาวฉัตรวดี เอ่อ
อำวงค่ะ
อำวงเนาะ
จ้า
ตำบลหนองหยังนี่ครับ
น้องคาค่ะ
บ้านหนองตำบลหนองคาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นสายทานศรัทธาจากจังหวัดอำนาจเจริญ
มีแรงย่างเลยได้เฮ็ดบุญ มีแรง
โหพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก
ข้างในยังไม่เสร็จหรอมั้ง
มาตอนนั้นยังไม่เสร็จเด้
ขึ้นไปได้ไหม
เพราะว่าขึ้นได้อยู่นะ มีลิฟต์ด้วยเฮ้ยนี่ไงเขาบอกว่าทางขึ้นลิฟต์
ขึ้นไปหรือเปล่า
มามาขนาดนี้แหละ เราก็ไปให้สุดค่ะ มีลิฟต์ด้วย ทำไมไม่มีคนเลยต้องถอดรองเท้าไหมอะ แต่ข้างในเย็นมากเลยนะ
ชั้นไหนล่ะทีนี้
มันจะมีกี่ชั้นอะป้าว่า
ใช่ครับ ห้องสั้นเลย
อ้าวไม่กดอ่ะ นั่นนะอ่ะชั้นสี่อ่ะไปชั้นชั้นบนสุดก่อนก็ได้อ่ะ ไปรุ่น เฮ้ยเราเคยขึ้นมาแล้ว
เคยขึ้นมาตอนไหน
ไปไหนอ่ะมัน
มันเดินออกไปได้
นี่ไงประตู เดี๋ยวเราจะนมัสการพระพุทธมิมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ซึ่งอันนี้ใครมานะอันนี้สามารถมาสักการะบูชาด้านบนได้หรือไม่ใช่แค่ด้านล่างนะคะอันนี้เราสามารถขึ้นมาได้ตอนไม่มานะมันยังสร้างบ่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่า น่าจะสร้างเสร็จแล้วฮะป้าอะไรนะไม่ได้ยิน ถ่ายภาพไปหน่อย ถ่ายจากข้างล่างนี่เหรอ <laughs> ก็คือต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหม ขึ้นก็ได้ โอ้ระเบิงบันไดเราแบบสั้นไปจ้ะ ขาสั่นทดๆเพราะว่ากลัวความสูงอุ้ยสูงขึ้นไปอีกอ่ะ สมควรนำไปพัฒนา ใครมาก็สามารถมากราบไหว้ได้นะคะ เอาจริงขึ้นมามันก็สูงอยู่แล้วพอขึ้นมาบันไดนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีก อะไรจะสูงขนาดนี้ เสียงอะไรมัน
เสียงอะไร
อันนี้เป็นทางลงไปปู่พญานาคราช ซึ่งมันจะมีระฆังเลี่ยงน้ำไปน้ำทางที่ให้เราเอาเหรียญบาทเนี่ยค่ะเคาะ เคาะไปเสร็จแล้วพอไปถึงสุดทางมันจะมีอันเนี้ยไว้ให้เราหยอดขากลับเหมือนกันกลับมาฝั่งโน้นเขาก็จะเคาะเคาะเคาะมาตั้งแต่เริ่ม พอมาสุดทางแล้วก็เคาะเสร็จก็หยอดลงนี้ ไปจ้ะ นี่เรามาสุดทางแล้วนะคะเราก็หยอดเหรียญ
นั่นน้ำมาจากไหนมา
ซึ่งกับหูความหมายของผาแดงเนี่ยมันคืออย่าง เห็นนะคะเจ้าผูกหลาย เดี๋ยวเราจะมาบูชานะคะ ดอกไม้ธูปเทียนอันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ตามศรัทธา
อ๋อ ผ้าแดงตัวนี้มันจะมีอยู่ในชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเขียนชื่อคำนามสกุลใส่ผ้าแดงแล้วก็คำขอพรแล้วก็ไปผูกไว้ตามต้นไม้ นี่ มาแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะให้จุดธูปแยกต่างหากนะคะอันนี้ขอเหล็กพยาขอเหล็กมาด้วยนี่นะคะเราก็ได้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็พรที่เราขอนะคะแล้วเราก็จะไปผูกไว้ตามต้นไม้ ที่ขาดไม่ได้เลยทำไหว้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเดินลอดใต้ท้องนะคะ มันจะมีอยู่เก่าทางนะคะซึ่งเข้าตรงยางให้ครบถือว่าเป็นสิริมงคลในชีวิต ตอนนี้ท้าผู้ชายเพิ่นอาจจะขอหลายเติบ เป็นตะขอหลายเติบอยู่ เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหาต้นไม้สักที่หนึ่งนะคะแล้วก็มาผูกไว้ แล้วเราจะเดินลอดนะคะนี่เราก็นบมือทุจ้าแล้วก็ เดินลอดนี้ช่องที่หนึ่งเอ่อเพื่อสะดือเพื่อสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ต่อชะตา อันที่สอง
ขอให้ลูกเศร้า
เพื่อปกปักรักษาจากพยันตรายช่องที่สามเพื่ออยู่ทิพย์วิมานแดนสุขี
เพื่ออยู่ที่วิมานแดนสุข
อันที่ห้าเพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัย ช่องที่ห้าเพื่อมีพลานามัย ไร้โรคาช่องที่หกเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรือง เพื่อเงินเนืองนองและทองไหลหลังเจ็ด อีกสอง
ยี่สิบเจ็ดเลย
เข้าใจผิดมาตลอดว่ามันมีเก้าช่องเก้าทางรอดจริงๆแล้วมีเจ็ดช่องเจ็ดทางรอดนะคะแล้วก็กราบไหว้บูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราจะ ไปหาอะไรกินในช่วงเย็น ขอละข้างเมื่อคือเก่า สาธุ
เขาน่าจะทำระฆังเป็นเป็นโน้ต
ทำไม
ก็เวลาเคาะจะได้เป็นเพลง
พอจะเป็นเมโลดี้อย่างนี้เหรอ ไปเที่ยวหน้าต่อเปล่า เที่ยวหน้าต่อไหม สามจังหวัดเหมารวมไปเลยอันไหนนะ
เป็นรูปหัวใจ
นี่เหรอ
มีคาเฟ่ด้วยนี่ นั่นเด็คาเฟ่
โอ้โตดใดสุทีอีหลีเงือดไหลได้ขี้ไหม
ไม่ได้ปวด
อืมน่าจะตดเก่งขนาดนี้นะ
หลวงปู่ศิลามีทุกวัดเลยเนาะ
บารมีเพิ่นหลาย
ถ้าเป็นถ้าเป็นนักร้องแกก็เป็นมนต์แคนเลย
ฮะ
ถ้าเป็นนักร้องเราเป็นมนต์แคน
ทำไมบ้างอ่ะ
งานแล้วหลาย ย่างลงเขาเนี่ยนี่คิดพอตอนสอบตำรวจเลยว่ะ
เป็นอย่าง
มันเมื่อย
บ่เมื่อยทำขืนดอกหวะ เสร็จจากมุกดาหารเราก็จะไปดริงก์ต่อที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ใครบอก
บอกเองยังก็แล้วแต่กินน้ำกันตอนนี้ ขอพลังแอร์ สุดพลังเกิด
นี่ไง
ถึงแล้วนะคะบรรยากาศริมโขงค่ะ เออร้านกับข้าวเยอะมากจ้าได้ที่นั่งเรียบร้อยนะคะซึ่งบรรยากาศก็จะเป็น feel แบบแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นซุ้ม ทำไงไม่มีตังค์สดอ่ะ สแกนได้เออ
เอ้ย
นี่แน่
มีอยู่
อยู่ปออะไรล่ะคะปห้าปห้าเรียนอยู่ไหนคะ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านคำสอง นี่นี่บ่แถมบ่
<laughs>
ซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่ได้อะ ไม่ได้ อาศัยฟังเพลงร้านข้างๆ
ดีแล้วนั่งใส่ลำโพงมา ดีแล้วนั่งใส่ลำโพงมามันจะ
โอเค
เดี๋ยว
เราก็จะทำการตอกไข่
เอามันใส่ก่อนแล้วก็ใส่
ตอกไข่ลงไปค่ะ
ไฟแรงนะมัน
จัดไปที่นะคือตัว เธอไม่ยอมไม่ไป มันเป็นร้านของเราวันนี้
เราเหมารอบ
อ่าเราเหมารอบไง
เหมารอบ
ใช่ น้ำซุปมันน้อยเปล่าวะป้า
ใช่
จบไปกับชุดแรก ต่อด้วยชุดที่สองค่ะ
อยากให้เธอนะฉันหน่อย
ขอบคุณค่ะ อืม กินได้เรื่อยๆ ใครมามุกดาหารต้องมากินค่ะ หลายๆคนก็จะสงสัยว่ากินอยู่บ้านบ่ได้ติก็กินได้คือกัน มาเอาฟิลค่ะ จะอำลาหมูกระทะ อำลาวันนี้เป็นวันสุดท้าย หลังจากนี้
กินวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้จะกินมากกว่าเดิม
ก็นี่แหละไม่ให้เขา เหมือนในการ์ตูนเลย
เข้ามา
ดูนี่มันเป็นสีสีนะ
นี่รถข้ามไปฝั่งลาวนะคะ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย อิ่มแบบอิ่มบักคัก จักสั่งซื้อสองมาเห็นอย่างงง แต่ว่านั่งกินผู้เดียว เงือดไหล
มันต้องเต็ม เต็มเปี้ย
มันบ่ที่ตนส่งเลย บ่ที่ตนส่งวันใดดอกที่ตนพุ่งอะไรแบบว่าส่งมันหัดแล้วพุ่งมันบ่ได้หายใจเลย ที่มาร้านนี้ก็มันมันอร่อย อร่อยแล้วก็บริการดี
เออแล้วป้าก็เดินมาทางนี้น้องก็หันหน้ามาน้องดังไฟเยอะนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ก้มยิ้มยิ้ม
อืม น้องผู้ชายใช่ไหม
แล้วจะไม่ให้เราเข้าร้านได้ยังไงอ๋อ
หม้อหมายถึงว่าเขาร้านบ่เขาร้านแต่ว่าพูดถึง มัน
แบบบริการดีแฮะ
บริการดีมาก
ให้ ให้ลอยทับทิปเลย
อะไรนะ
ให้ลอยทับทิป
ร้านนี้ รวมๆให้เลยความชิลความ private ความที่แบบ
โอ้ยถ้าสำหรับคนชอบชิลนะบอกเลย
ไม่มีคน
สิบเต็มสิบถ้านั่งมองนะถ้านั่งร้านนะ
แต่ถ้ามันมีลมกว่านี้มันจะ work มากเลยนะ
ช่วงเราจะกลับไงอากาศกำลังดี
อากาศกำลังเย็นแต่ว่านั่งใส่สองชุด
ก็เลยบ่ค่อยดีปานใด
ชุดที่สองซ้ำกินผู้เดียวอะ
ช่วงชุดที่สองกัน จอข้อล่ะ
นอกนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรติด อาหารก็ ไม่
กับข้าวกิน
ก็ก็กินได้ แต่ก็บ่ได้แย่ก็สมราคานะแหม ก็สมราคา
ก็ดีเลยล่ะเอาจริงๆดีเลยล่ะแค่ แค่ร้านอยู่ไกลฝูงชนเฉย
ร้านอยู่ไกล ฝูงชนแล้วก็อยู่ไกลของกินอยู่ใกล้ตลาด มันก็
ๆไม่ได้ไม่ที่จริงมันไม่ได้ถือว่าไกล นะแค่ร้านอยู่ต้นแค่นั้นเอง
ตลาดมันอยู่มอทางพีไงแต่ว่าตลาดมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ร้านอยู่มอ ตลาดอยู่ฝั่งนั่งสะพาน
มันก็เลยดูไกลแล้ว ถ้าเป็นมีมีก็ขี้เกียจเดินอะเอาง่ายๆ
เนี่ย
เออ
ส่วนมากคนก็จะไปอยู่ข้างในกัน ตรงคนเยอะๆก็จะไป
สำหรับใครไปมุกแล้วจะไปกินหมูกระทะ ริมโขง แนะนำร้านนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อร้านว่าชื่อร้านว่าอะไรวะไม่รู้ไม่ได้ถามว่าอะไรอ่านพร้อม
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
แต่ว่ามันติดข้างร้านอหย่างวะเฮ้อพอ
มันเป็นร้าน
ข้างร้านขนมหวานข้างร้านของหวาน
อะไร ร้านปั่นหรืออะไรร้านแรกเลยถ้าเราไปจาก จาก จากในเมืองอ่ะอยู่ร้าน จากเส้นริมโขงอ่ะมา เส้นมุ่งหน้าไปทางสะพานอ่ะ ร้านแรกของตลาดเลย
เลิศบริการดีมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมาก สมเหตุสมผล นั่งกินหมูกระทะ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งรถสิบล้อแล่นข้ามฝั่งไทยลาว
กุ้งก็ให้เยอะอยู่เด้อ
เออ พวกกุ้งพวกอะไรก็ให้เยอะ
ปลาหมึก ปลาหมึกก็ได้แบบจุกๆอยู่นะ
กินจนอิ่ม
อีนี้
กินจนเหลือ
เหลืออีหลีแล้ว ที่นครพนมร้านข้าวก็พอกินอยู่
ได้อยู่ เป็นกันเองดี
ผัด ผัดตอน
ร้านวิภานะคะ ถ้าใครไปนครพนมร้านวิภาอันนี้แนะนำ
ถ้าถ้าเรา ถ้าเรานอนนครพนมนะแกจะชวนเราดิ้งแน่นอน
ใช่ สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน ถ้าทริปหน้าไปไหน อีกก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ไปแล้ว บาบุย
ฝันดีครับ
ซ้ำนี่
อืม
ว่ามีอย่างอื่นล่ะ
ไม่มีแล้วพรุ่งนี้งานเช้า